อันนี้ต่อ EP 2นะ การเดินไอคอนสยามไม่ได้ง่ายๆนะครับ ยากมาก มันเฉยๆนะครับ อันนี้สร้อยราคาแพง นะครับทุกคน ผมก็ขึ้นนะ ทันทุกคนเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรอ่ะ เนี่ย โรงหนัง
เพราะมันโชว์นี่ไง
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์อะไรไอ้แม็กวิเคนนั่นแหละ
นี่นะครับทุกคน
อันนี้
ไม่ จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ฉันก็ขึ้นด้านนี้หนูขึ้นด้านนี้
อันนี้ชั้นแฟชั่นเหรอพ่อ
เออ
แฟชั่นนะครับทุกคน แฟชั่น สวยมาก สวยมากเลยนะครับ เปิดใหม่อ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ผมมาดูตรงนี้บ้าง นี่นะครับจุดเดิน ของ ไอคอนสยาม
ไปขึ้นไปชั้นนี้
ของห้าง สยามนะครับ
อันนี้หนูเลย
สยามพารากอนนะครับ ผมก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งโอ้มีหลายชั้นเลยพ่อ ชั้นโรงหนังชั้นไหนอะ
ไม่รู้
ข้างบนมีชั้นโรงหนังเหรอ นี่นะครับขึ้นบันไดเลื่อนมา พ่อลิฟต์แก้วแล้ว
เออเดี๋ยวลงเวลาลงก็ลงลิฟต์แก้วได้
อยากขึ้นอีกอะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยขึ้นมา
ฮะ
ค่อยๆค่อยๆเดินดูไปก่อน
เดี๋ยวเวลาลงก็เร็วลิฟต์แก้ว อันนี้ชั้นรถกับ ของแฟชั่นเช่นเคย อันนี้ชั้น
เครื่องประดับเครื่องประดับ
เครื่องประดับ เครื่องประดับเหรอ ชั้นเครื่องประดับกับชั้นอะไรอะ
สร้อย
สร้อยกับรถนะครับ รถราคารถเบนซ์ ไม่รู้ว่ารถมาจากเมืองนอกเปล่า ส่งมาจากเมืองนอกจริงๆนะครับ ส่งมาจากเมืองนอก จริงๆนะครับพ่อรถสไตล์อะไรอะ
รถหรูรถหรูเนี่ย
เห็นไหม อันนี้อันนึงก็เป็นรถหรูอีกคันหนึ่ง รถจี๊ปป่ะพ่อ รถจี๊ปนะครับ
แลนด์โรเวอร์
อันเนี้ย
แลนด์โรเวอร์
ฮัลโหลฮัลโหล
อัน นี้สวย
ฮัลโหล ว้าว สวย อันนี้รถ อันนี้คันละหลักล้านเลยเหรอ อันนี้มันน้ำมันหรือไฟฟ้าเนี่ย
น้ำมัน
น้ำมันไฟฟ้ายากไหม
นะ
ชั้นแฟชั่น ประดับ ชั้นเครื่องเสียงเหรอ
อืม
โซนเครื่องเสียง ดูดิแม้แต่ทางเดินเนี่ยมันสีทองเลย
เออ
นะครับ แต่ทางเดินเนี่ยมันสีทอง ทำไมชั้นนี้น้อยกว่าอีกอะคนน้อยกว่าอีกอะ
คนเขาลงไปกินชั้นล่างเยอะ อันนี้มันโซนรถหรูอะไรเงี้ย
โซนหรูนะครับทำไมอะ สวยอะ
อืม
นี่นะครับ
อันเป็นร้อยล้านก็มีนะ
คันละ100 ล้านเลยเหรอ โอ้ย อันนี้โซนเลโก้พ่อ เดี๋ยวผมตัดต่อไปอีกทีนึงนะครับ ไอ้ต่อมานะครับ